สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เราจะคุยเรื่องสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ต้องทำควบคู่กันนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะน้อยได้ไลฟ์สดในเพจนภัควานะคะ ในการฝึกสติให้เป็นวสี แล้วก็มีผู้ฟังเข้ามาฟังก็พอสมควรนะคะจำนวนหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็อาจจะวันสองวันเนี้ยก็จะโหลดลงมาอยู่ใน YouTube ให้กับคุณผู้ฟังที่ติดตามทาง YouTube ให้ได้ฟังกันนะคะ แต่ท่านใดที่อยากจะเข้าไปฟังก็สามารถไปชมคลิปย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะที่สาเหตุที่ตั้งหัวข้อว่าสมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยต้องทำควบคู่กันเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามี เอฟ ซี หน้าใหม่นะคะ เอฟ ซี น้องใหม่ท่านหนึ่งนะคะ ได้ถามเข้ามาหลังบ้าน อยากให้น้อยเนี่ยทำคลิปสมถกรรมฐานแล้วก็วิปัสสนากรรมฐาน ให้เป็นคลิปจะได้เรียนรู้นะคะ แต่จริงๆตัวน้อยเองเนี่ยก็ทำมาหลายคลิปแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าน้องอาจจะยังไม่เข้าใจ เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยที่มีความสนใจแล้วก็เข้ามาฝึกใหม่ วันนี้ก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังว่าคำว่าสมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยมันคือยังไง แล้วก็นักปฏิบัติเนี่ยจะต้องเรียนรู้อย่างไร จะต้องทำอย่างไรนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ การที่เราจะฝึกหัดปฏิบัติตนเอง หรือทำจิตตภาวนา หรือที่เรียกว่าการปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะ ก็คือการฝึกทำสมาธินะ การสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ การปฏิบัติบูชาเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญว่าเป็นสิ่งเป็นการบูชาที่ประเสริฐ เป็นการบูชาสิ่งที่ประเสริฐ ท่านสรรเสริญนะคะ ในส่วนนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการการบูชาพระพุทธเจ้าเนี่ยการนึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า หรือการตอบแทนคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องของการรักษาศีลนะคะ การให้ทาน แล้วก็การภาวนา แต่การภาวนาเนี่ยนะคะเป็นการปฏิบัติบูชาที่พระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนที่ยังไม่เคยปฏิบัติบูชาเลยนะ หรือไม่เคยฝึกสมาธิไม่เคยฝึกจัดจิตตภาวนาเลยเนี่ย เราก็ต้องมาเริ่มนะ การการที่เราจะฝึกหัดตัวเองด้วยการทำสมถกรรมฐานแล้วก็วิปัสสนากรรมฐานสองอย่างรวมกันเนี่ย ก็เพื่อจะทำให้เราพ้นทุกข์นะ เป็นการฝึกหัดเพื่อนำพาเราพ้นทุกข์ ฝึกหัดตามคำสอนของพระพุทธองค์นะคะ ทีนี้เรามาแยกก่อน การที่จะฝึกหัด พัฒนาตนเองเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยเราจะต้องฝึกสมถกรรมฐานก่อน ซึ่งสมถกรรมฐานเนี่ยก็คือการฝึกสติ ให้มีกำลัง แล้วก็เมื่อสติมีกำลังแล้วก็สติก็จะควบคุมจิต ฝึกจิตให้มีความรวมเป็นหนึ่ง แล้วก็ให้จิตสงบนะ เมื่อจิตสงบก็จะเป็นสมาธิ นะ ก็จะเป็นสมาธิ คำว่าเป็นสมาธิก็คือใจจิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว ไม่มีอารมณ์อื่นมาข้องเกี่ยวนะคะ อันนี้คือสมถกรรมฐาน เมื่อสมาธิตั้งมั่นมากเข้ามากเข้าปุ๊บเนี่ย จิตก็จะผลิตกระแสจิต ผลิตพลังจิตออกมา จิตก็จะมีกำลัง มันเป็นลักษณะเหมือนกับว่า เหมือนกับเราเปรียบเปรียบเทียบนะคะ เหมือนกับว่าเราเรารับประทานอาหารนะ เรารับประทานอาหารแล้วเราได้พักผ่อน นอนหลับอย่างเพียงพอแล้วเราก็มีกำลัง พอมีกำลังปุ๊บเราก็เอาตัวเองไปออกกำลังกาย มันก็มีกำลังวิ่งถูกไหมฮะ มันก็มีพลังจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไป มันก็ไปเลี้ยงร่างกายให้ร่างกายเราแข็งแรง หลังจากนั้นเราก็สามารถไปวิ่งออกกำลังกายไปทำงานไปขับรถไปไหนมาไหนได้ ร่างกายก็แข็งแรง เพราะว่าได้รับประทานอาหารแล้วก็ได้พักผ่อน จิตนี่ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าหากว่าเราฝึกหัดพัฒนาจิตด้วยการฝึกกำลังสติ แล้วให้สติเนี้ยมีกำลังเข้มแข็ง มีความ ไวต่อความคิด ไวต่ออารมณ์ ความรู้สึกต่างๆ สิ่งที่มากระทบเนี่ยนะคะ สติมีกำลัง มีกำลังสติสัมปชัญญะนี่มีความระลึกรู้ตัวได้เร็วเนี่ยนะคะ มันก็จะ ห้ามในส่วนของ การ ตอบโต้นะ การมีเวทนาเกิดขึ้น มีบางคนก็มีความพอใจ บางคนก็มีความไม่พอใจ สติมันจะกำกับทัน ถ้าสติมีกำลังเข้มแข็ง สติจะกำกับทัน ไม่ให้เกิดความรู้สึกพอใจหรือไม่พอใจ มันจะอดทนอดกลั้นข่มใจได้ อันนี้คือการที่ฝึกสติก่อนนะคะ เมื่อฝึกสติดีแล้วเนี่ย เราก็จะมาฝึกในเรื่องของให้จิตนี้รวมเป็นหนึ่ง เมื่อฝึกสติดีแล้วเนี่ย เราก็จะ ฝึกจิตด้วยการบริกรรมพุทโธนะคะ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ การฝึกให้จิตรวมเป็นหนึ่งได้ แล้วก็ตั้งมั่นได้เนี่ย มันมีหลายวิธีการแล้วแต่ใครจะ สะดวก แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหน บางคนก็ชอบเรื่องของการบริกรรมพุทโธอะอย่างน้อยเนี่ยน้อยก็เรียนเรื่องของการบริกรรมพุทโธ น้อยฝึกคำบริกรรมพุทโธ บางท่านก็จะเรียนรู้เรื่องยุบหนอพองหนอ บางท่านก็จะเรียนสัมมาอรหัง แล้วแต่บางท่านก็เรียนการเคลื่อนไหวร่างกายเหมือนหลวงพ่อเทียนสอนนะคะ แล้วแต่แต่ทั้งหมดทั้งมวล มันก็คืออันเดียวกันก็คือทำให้จิตเป็นหนึ่งทำให้จิตรวมเป็นหนึ่งแล้วจิตตั้งมั่นได้พอจิตตั้งมั่นได้จิตก็จะสงบพอสงบบ่อยๆเข้ามันก็เป็นสมาธินะคะทุกอย่างที่ที่เราฝึกหัดสติจิตเนี่ย ก็คือทำให้สติมีกำลังทำให้จิตรวมนะคะให้จิตมีพลังนะคะแล้วก็ตั้งมั่นแล้วก็นิ่งได้เป็นสมาธิได้ อันนี้เขาเรียกว่าสมถกรรมฐานนะคะ ถามว่ามันต้องทำนานแค่ไหน บางคนก็ทางชาติ นะบางคนก็ ทำ มีความหมั่นเพียรทำมาไม่นานก็ทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในสมถกรรมฐานเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยฌานแล้วก็สมาธินะคะการการมีฌานเนี่ยก็คือการที่เรา เพ่งอยู่อารมณ์เดียวก็คืออาจจะเพ่งคำบริกรรมพุทโธทำไมต้องเพ่งคำบริกรรมพุทโธเพราะว่า เอาคำบริกรรมพุทโธเนี่ยมากำกับความคิดเพราะปกติคนเราเนี่ยมันมีความคิดฟุ้งซ่านมีความคิดความปรุงแต่งความฟุ้งซ่านขึ้นมาความรู้สึกต่างๆขึ้นมามีสัญญาอุปทานต่างๆสัญญาอุปทานก็คือความความจำได้หมายรู้นะคะปรุงปรุงเรื่องนั้นปรุงเรื่องนี้มีอารมณ์ต่างๆออกมาดังนั้นคนที่ไม่เคยฝึกหัดเลยเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยก็จะฝึกสติยากหน่อยนะคะเพราะว่ามันต้องสู้กันธรรมะกับกิเลสมันต้องสู้กัน เนื่องจากว่าเราไม่เคยฝึกมาเลยนะคะ มันมันเหมือนกับเราจะตั้งใจ ออกกำลังกายในในช่วงแรกๆเนี่ยเราก็แบบสู้กับความขี้เกียจถูกไหมฮะเพราะว่าเราเราเรายังไม่เคยมีวินัยในตัวเองเราก็ต้องฝึกวินัยในตัวเองฝึกวินัยในทางธรรมก็คือการมีสติฝึกสติกำกับคำบริกรรมพุทโธนะคะเพื่อให้จิตนี้รวมเป็นหนึ่งเมื่อสติมีกำลังสติจะกำกับจิตได้สตินี่ก็เปรียบเหมือนกับพี่เลี้ยงจิตก็เหมือนกับเด็กนะถ้าสติมีกำลังสติก็จะเห็นเด็กอ่าเห็นมันกำลังเดินออกไปนี่ก็กลับเข้ามาในฐานที่ตั้งมาอยู่ในวิหารธรรมมาอยู่ในที่ตั้งอย่างเงี้ยนะคะเมื่อเราฝึก ฝึกไปในช่วงแรกเนี่ย มันจะมันจะมีฌานนะในสมถกรรมฐานนี่มันจะมีฌานอยู่สี่ฌานหนึ่งนี่ก็คือวิตกวิจารปิติสุขเอกคตานะคะวิตกวิจารนี่ก็คือการหายใจเข้าพูดหายใจออกโทวิตกนะคะวิจารก็คือการประคองลมหายใจพร้อมๆกับคำบริกรรมหายใจเข้านึกพุทหายใจออกนึกโทเมื่อเราอยู่กับคำบริกรรมไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะคะ สติมีกำลังจิตรวมเป็นหนึ่งได้เนี่ยคำบริกรรมพุทโธมันจะหายไป นะในในฌานฌานหนึ่งเนี่ยปฐมฌานเนี่ยนะคะมันจะมีวิตกวิจารปิติเมื่อคำบริกรรมหายไปเนี่ยบางคนจิตมันจะละเอียดขึ้นบางคนเนี่ยจิตมีอาการปิติมันก็จะมีขนลุกขนพองน้ำตาไหลตัวโยกตัวพองอย่างเงี้ยนะคะอาการปิติมันจะเกิดขึ้นเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะพอเรา จิตตั้งมั่นไปเรื่อยๆเราดูลมไปเรื่อยๆคำบริกรรมพุทโธหายไปดูลมไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีการรวมของจิตมันจะมีความเบาโล่งสบายแล้วนิ่งนะคะอันนั้นก็คือเราอยู่ในฌานหนึ่ง นะคะทีนี้เนี่ยพอเอ่อพอฌานสองนี่ก็คือคำบริกรรมพุทโธหายไปเกิดอาการปิติฌานสามนี่ก็คือปิติหายไปนะคะก็จะมีเหลือแต่สุขแล้วก็เอกคตานะคะมันก็จะอยู่ตรงนั้นแต่ฌานสี่เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นอุเบกขากับเอกคตามันจะไม่สุขมันจะเกินสุขฌานสี่เนี่ยมันมันมันจะสุขมากจนเกินสุขจนไม่ไม่ไม่สุขละมันจะเป็นอารมณ์เฉยๆอยู่ในอารมณ์เดียวแล้วก็นิ่งแล้วก็แน่นนะอันนี้คือฌานเนาะฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ก็ไปเร็วนิดนึงเพราะว่าทวนเพราะว่ามีมี มีหลายท่านที่รู้มาแล้วผ่านมาแล้วตรงจุดนี้นะคะแล้วก็ เรียนรู้บ้างแล้วแต่ทีนี้เนี่ยนักปฏิบัติใหม่เนี่ยน้อยก็ ทวนให้ก่อนแล้วก็ ก็ค่อยไปติดตามคลิปเดิมๆคลิปเก่าๆที่ที่ทำไว้ให้นะคะสามารถไปติดตามได้เลยมีสองร้อยหกคลิปแล้วนะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่สองร้อยเจ็ดนะคะทีนี้ในส่วนของสมาธิเนี่ยมันก็คือการที่เราเมื่อเราอยู่ในฌานได้ มา มา ระยะหนึ่งแล้วนะคะอาจจะเป็นฌานที่สองเนี่ยจิตมันจิตมันก็จะตั้งมั่นได้พอมันสงบหลายครั้งสงบหลายครั้งเข้าสงบหลายครั้งเข้ามันก็จะเป็นสมาธิมันก็จะมีสมาธิขณิกสมาธิอุปจารสมาธิแล้วก็อัปปนาสมาธิสมาธิที่เป็นขณิกสมาธิเนี่ยมันก็จะเป็นสมาธิชั่วคราว นะก็คือมันมันนิ่งได้สักครู่หนึ่งมันก็ออกมาออกมาคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อีกมันก็ออกจากสมาธิอันนี้ขณิกสมาธิก็คือสมาธิชั่วขณะนะคะแล้ว ถ้าหากว่าเราพัฒนาจิตเราขึ้นไปได้เรื่อยๆนะคะเราเราทำสม่ำเสมอเราเพียรสม่ำเสมอเรามีสติกำกับ คำบริกรรมกำกับลมดูลมหายใจอยู่ในกายสม่ำเสมอเนี่ย สติมันตั้งมั่นได้มันแน่นได้มันขึ้นเป็นสมาธิเป็นอุปจารสมาธิเนี่ยมันจะรู้สึกเลยว่ามันอยู่ในความ นิ่ง แน่น เงียบ โล่งเบาสบายนะคะแล้วก็มันจะเหมือนกับเรา เราบางทีเนี่ย เรา เหมือนกับเราไม่มีตัวตนนะมันมันก็จะเคลื่อนเลื่อนขึ้นไปเพราะในส่วนที่เป็นอุปจารสมาธิเนี่ยมันเป็นส่วนที่สามารถเอาสมาธิตรงนี้เนี่ย ไปทำงานไปไปพิจารณากาย เพื่อที่ให้การเพื่อที่ให้เกิดปัญญา นะในช่วงของการทำอุปจารสมาธิเนี่ย มันเป็นช่วงที่เอาจิตออกไปทำงานเพราะว่าอุปจารสมาธิเนี่ย อารมณ์ภายนอกมันจะไม่มารบกวน นะเวลาที่เราอยู่ในสมาธิตรงนี้เนี่ยอารมณ์ภายนอกมันจะไม่มารบกวนเราก็สามารถเอาจิตเนี่ยออกไปพิจารณากาย เพื่อให้เกิดปัญญา เพื่อเข้าไปเห็นความจริงของกายนี้ไปเห็นความจริงของรูปขันธ์และก็นามขันธ์นะคะนี่คือช่วงที่ที่ ออกทำงาน ในช่วงอุปจารสมาธินี่คือช่วงที่ออกทำงาน ทีนี้อันนี้คือยังอยู่ในสมถกรรมฐานอยู่นะฮะแล้วก็บางคนเนี่ย อาจจะนั่งติดสมาธิแล้วก็นั่งดิ่งยาวไปเลยยาวไปอัปปนาสมาธิในอัปปนาสมาธิเนี่ยก็จะ ก็จะมี อรูปฌานที่เป็น อรูปฌานสี่นะคะบางคนยาวไปถึงนู้นอรูปฌานสี่เนี่ย อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอกินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะเนี่ยอรูปฌานสี่รวมกับฌานสี่ที่เป็นรูปฌานรูปฌานสี่คือปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานส่วน อรูปฌานสี่เนี่ยมารวมกันกับรูป รูปฌานสี่ก็เป็นสมาบัติแปดนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ย หลายที่ที่สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะทำไปถึงอรูปฌานเพราะว่าในอรูปฌานมันก็ยังเป็นโลกียฌานอยู่นะคะในตรงนั้นเนี่ยหลายคนก็ถอดกายทิพย์ได้อธิสมานกายได้นะคะมีฤทธิ์ในนั้นได้นะแต่ว่าพระพุทธองค์ท่าน ไม่ได้ห้ามนะคะแต่ท่านก็ไม่แนะนำนะคะคือเราเราทำเพียงรูปฌานสี่ก็พอให้ได้เป็นสัมมาสมาธิก็พอเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราแยกรูปแยกนามได้ ในสมถกรรมฐานนะคะเราแยกรูปแยกนามได้เกิดวิปัสสนาญาณแล้วเราเข้าไปเห็นฐานที่ตั้งที่เดิมของจิตแล้วเนี่ยอันนั้นเนี่ยก็คือว่าเราจบสมถกรรมฐานหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะขึ้นเป็นวิปัสสนากรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนี่ก็คือ ผู้ที่มีสมถกรรมฐานที่ที่ช่ำชองที่เป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นเป็นวสีนะการเข้าฌานได้เป็นวสีนะแล้วก็มีตาทิพย์นะคะมีกระแสจิตที่มากพอนะแล้วก็ไปฝึกวิปัสสนาวิปัสสนาญาณสิบหกนะคะ เมื่อเราเพราะตรงวิปัสสนาเนี่ยเราจะต้องฝึกสติให้อยู่ในในกายก่อน คนที่จะขึ้นวิปัสสนาได้นี่สติจะต้องเป็นมหาสติปัฏฐาน ก็คือสติอยู่ในกายเป็นมหาสติที่มีสติที่มีกำลังมาก มหาสติเนี่ยเป็นกสติที่มีกำลังมากแล้ว ต้องไป เขาเรียกว่าไปเข้าสนามรบเข้าสู่ชัยภูมิในการที่จะกำจัดกิเลส ในการที่จะกำจัดกิเลสก็ด้วยการที่เราฝึกวิปัสสนากรรมฐานแต่ว่าพื้นฐานเราจะต้องใช้สมถกรรมฐานที่เป็นอาวุธที่เป็นทุนอยู่เดิมเนี่ยนะคะ ขึ้นมาเหมือนกับเรา เรามีกองทัพทหารที่เข้มแข็งนะที่จะออกรบที่จะเข้าสู่สนามรบเนี่ยนี่แหละคือตรงช่วงเข้าสู่สนามรบวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยก็คือการกำจัดกิเลส อาวุธก็คือ สมถกรรมฐานมหาสติปัฏฐานนะคะที่ที่สร้างมาตั้งแต่ฝึกสมถกรรมฐานนะมีตาทิพย์มีพลังจิตที่แก่กล้ามีสติที่ที่มีกำลังสูงนะคะแล้วก็ เห็นความเป็นไป ต่างๆที่เกิดขึ้นในในในสมาธิแล้วก็เข้าไปเห็นร่างกายเข้าไปเห็นความจริงของรูปนามนะคะว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นอนัตตาตกอยู่ในไตรลักษณ์ก็วิปัสสนาก็ดูดูพิจารณากายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเกิดญาณเกิดขึ้น จนเกิดญาณเกิดขึ้น เมื่อญาณนั้นเกิดขึ้นเกิดความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นต้องก็ต้องเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนนะคะต้องเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วมันมันจะพอถึงเวลาที่มันจะ ข้ามขั้นเนี่ยมันจะข้ามเองนะคะนั่นนั่นคือช่วงของการทำวิปัสสนากรรมฐานนะคะอันนี้เนี่ยไว้ที่หลังเพราะว่า มีหลายคนยังสมถกรรมฐานเนี่ยยังไม่จบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัววิปัสสนากรรมฐานเนี่ยน้อยก็จะไม่พูดเยอะนะคะเพราะว่า ก็จะงงกันพูดไปก็จะงงกันเฉยๆนะคะ อันเนี้ยก็คือการที่เราจะฝึกหัดพัฒนาตนเองเพราะนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้ว่าการที่เราจะปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการ ฝึกสมาธิสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยเราก็ ทำให้สม่ำเสมอ ทุกทุกขณะเนี่ย สิ่งสำคัญคือต้องมีสติกำกับในการปฏิบัติแล้วก็รู้ให้ทันอารมณ์รู้ให้ทันความปรุงแต่งรู้ให้ทันความยึดมั่นถือมั่นรู้ให้ทันตัณหา ตัณหาและอุปทานที่มันมันผุดขึ้นมาในใจเนี่ย ถ้าเรามีสติเราจะเห็น การการฝึกหัดตัวเองคือการพิจารณาดูกายดูใจของเราไม่ได้ไปดูคนอื่นนะดูกายดูใจเรามันก็ต้องเริ่มต้นที่ก้าวแรกนะคะก้าวแรกแล้วเมื่อเราก้าวเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องก้าวไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมออย่าหยุดนะคะเมื่อเราก้าวไปเรื่อยๆสม่ำเสมออย่าหยุดแล้วเนี่ยก็เหมือนกับเราเข้าไปสู่ทางพ้นทุกข์แต่ว่ามันจะถึงตอนไหน มันก็ถึงมันเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะคะบางคนอาจจะชาตินี้บางคนอาจจะชาติหน้า บางคนอาจจะชาติต่อๆไปแต่ถ้าก้าวเข้าไปในทางพ้นทุกข์แล้วเนี่ย เมื่อเรารักษาศีลเราสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาแล้วเนี่ยมันเป็นทางสว่าง นะคะมันเป็นทางสว่าง จงทำจงมาสู่ทางสว่างแล้วก็จงทำต่อไปถ้าหากว่ามีคำถามมีข้อปฏิบัติที่ติดขัดเนี่ยก็ถามน้อยได้นะคะไปที่เพจนภัควาแล้วก็ไปทักที่ข้อความนะคะน้อยตอบทุกคนไม่มีใครที่น้อยไม่ตอบนะคะในเรื่องของการปฏิบัติสอบถามได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะแล้วก็เช่นเคยนะคะอย่าฆ่าตัวตายเพราะว่าการฆ่าตัวตายเป็นบาปอย่างยิ่งนะแล้วก็อย่าลืมสวดบทพระคาถาพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธกรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ